ครับเพื่อนๆเกิดสวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเรามาอยู่ในรายการห้าจุดตายชี้เก๊แท้นะครับอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อสมบุญวัดหนองตาสามนะครับพระเมืองสุพรรณบุรีนะ อ่าสำหรับเหรียญนี้จะสร้างปีหนึ่งเจ็ดนะเพื่อนๆอ่าผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับอ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับแต่อ่าวันนี้ได้มาสองเหรียญก็เลยเอามาทำห้าจุดตายซะเลยนะเพื่อนๆเราจะได้เอามาเทียบกันได้นะครับ วันนั้นได้มาเหรียญเดียวก็เลย ทำเป็นรายการแนะนำไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดดูห้าจุดกันนะที่ผมใช้ในการดูนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนะครับ จุดแรกนะครับจุดที่หนึ่งนะ เพื่อนๆดูบริเวณด้านหลังเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งตามพื้นหลังเหรียญด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยฟิวฟิวฟิวเต็มไปหมดนะครับจุดแรกเนี่ยเพื่อนๆดูด้านหน้านะครับ เป็นเส้นลึกคมชัดแบบนี้เห็นไหม อ่าเนี่ยเราพิจารณาด้วยตาเปล่านะครับยังคมชัดลึกนะครับเห็นไหม อ่าแต่อันนี้เห็นไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่แต่ก็พอเห็นลางๆนะครับเนื่องจากผิวเหรียญเนี่ยค่อนข้างมีอายุนะอ่ามีธรรมชาติผิวเหรียญมีคราบฝุ่นคราบอะไรมาเกาะนะครับแบบนี้ อ่าแต่อันนี้เขาใสๆเลยนะครับอ่าไม่มีอะไรมาเกาะเห็นไหมเราก็เห็นเสี้ยนขึ้นชัดเจนครับคึกเลยเห็นไหม อ่าจุดแรกนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าตาเปล่าเราเนี่ยพลิกกับแสงเนี่ยเราจะเห็นเสี้ยนได้เลยนะครับเห็นไหมวิ่งเต็มเลย จุดที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกันเลยนะ สำหรับจุดแรกนะครับองค์นี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะผิวดูง่ายนะแบบนี้เห็นไหม เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนตรงหูหลวงพ่อเนี่ยคมๆนะครับ อ่าเนี่ยโอ้โหดูดิดูเนี่ยเห็นไหมครับ เขาวิ่งเป็นริ้วริ้วริ้วเลยนะอ่าแบบเนี้ย อ่าชัดเจนมากนะครับอ่า เห็นไหมครับอ่าแล้วเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆจุดที่สองนะครับเรามาดูจุดสองเลยนะจุดแรกเพื่อนๆดูเส้นตรงนี้ให้คมๆนะครับอ่าแล้วเนี่ยจุดที่สองนะเพื่อนๆดูเนี่ย ด้านในตรงนี้นะ จะมีเส้นเสี้ยนเนี่ยที่วิ่งแทงขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นจุดที่สองนะ คือตรงนี้เป็นกรอบเลยเพื่อนๆคิดว่าเป็นกรอบรูปนะครับแล้วมันมีเส้นเสี้ยนเนี่ยวิ่งแทงทะลุกรอบเข้าไปอ่าเราดูต้องให้ทะลุนะครับทะลุทะลวง อ่าแบบเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆอ่าคือแบบเนี้ยพลิกมาเนี่ยโอ้โหเทแล้วนะอ่า โอเคเลยนะครับแบบนี้เห็นไหมทะลุทะลวงขึ้นไปเลยนะบริเวณด้านปีกซ้ายมือเรานะครับอ่า คือทางด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมตรงบริเวณตรงเนี้ย อ่าจะมีเส้นเสี้ยนแทงทะลุขึ้นไปนะครับอ่าเป็นจำนวนมากนะเป็นจำนวนมากอ่ะจุดที่สองครับ อ่าจุดแรกเป็นเส้นเสี้ยนบริเวณผิวเหรียญนะเพื่อนดูให้มีเสี้ยนตรงหูอะไรประมาณเนี้ยอ่าจุดแรกนะครับจุดที่สองเพื่อนๆมาเล็งบริเวณด้านปีกซ้ายนะครับ ซ้ายมือเราเนี่ยด้านบน อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเขาจะมีเส้นเสี้ยนที่วิ่งแทงขึ้นไปหลายเส้นเลยนะ อ่าคือแบบอย่างเงี้ยผอมยากนะ อ่าเพราะว่าอยู่ในส่วนลึกนะครับอ่าแล้วเป็นเส้นเสี้ยนคมๆด้วยแล้วนะ โอเคเลยนะครับเพื่อนๆจุดแรกกับจุดที่สองก็ผ่านไปนะก็คือดูเส้นเสี้ยนให้ลึกๆคมๆอ่ะนะ ตรงด้านบนแล้วก็ ด้าน ผิวผิวเหรียญด้านหน้าเนี่ยจุดแรกแล้วก็ดูตรงเนี้ยจุดที่สองครับให้ มีเส้นแทงทะลุขึ้นไปอ่าโอเคนะครับสองจุดผ่านไปนะเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งแล้วกัน ว่ามีเหมือนกันไหมพระเทเนี่ยเขาต้องมีเหมือนกันนะครับเพราะเพราะว่าเกิดจากบล็อกเดียวกันนะอ่าแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้ถึงจะสึกยังไงเห็นไหมเส้นวิ่งครอบข้างหูนะครับเห็นไหม คมนะครับคมอ่าถึงจะมีอะไรปิดกั้นอ่าเห็นไม่เด่นชัดแต่ว่าเราก็ รู้ถึงความคมลึกชัดได้นะครับในเส้นนี้เห็นไหมครับอ่า นะอ่าคืออย่างเงี้ยดูง่ายครับดูง่ายเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับมีคราบสนิมเขียวเห็นไหมครับ อ่าแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเรามาดูจุดตายกันนะครับอ่า เห็นไหมเส้นวิ่งข้างหูนะครับอ่าเส้นเสี้ยนตามผิวเหรียญนะครับ อ่าตรงนี้ไม่เด่นชัดก็ต้องขออภัยนะเพื่อนๆเนื่องจากมีคราบอะไรเกาะนะครับแต่เพื่อนๆก็สังเกตเหรียญนี้ไปได้นะครับอ่า เพราะเหรียญนี้ค่อนข้างสะอาดนะครับไม่มีอะไรมาเกาะ อ่าเพื่อนๆก็ ดูเหรียญนี้ไปนะครับในการพิจารณาจุดที่สองนะครับให้เส้นขึ้นลึกคมชัดแทงทะลุแบบนี้ อ่าจุดที่สองผ่านไปนะอ่าจุดที่สามนะเพื่อนๆดูบริเวณดวงตาหลวงปู่นะครับอ่าหลวงปู่ท่านจะมีดวงตาที่ลึกคมชัดนะทั้งสองข้างนะครับ อ่าเนี่ยทั้งสองข้างของดวงตาเลยนะครับจะเป็นเม็ดลึกคมชัดนะครับอ่าคือคมอะดูแบบลึกลงไปเพื่อนๆ อ่าคือถ้าลึกลงไปเทแล้วนะครับอ่าดวงตาจุดที่สามนะ อันนี้ครับเห็นไหม เห็นไหมครับว่าดวงตาท่านเนี่ยลึกเป็นเม็ดกลมโตอยู่ด้านในเห็นไหมครับอ่าเนี่ยแหละ โอเคจุดดูนะ เห็นไหมครับโอเคนะครับอ่าดวงตานะครับจุดที่สามนะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยเรามีสองเหรียญเนี่ยดีเลยเดี๋ยวเพื่อนๆอ่าถ้าเพื่อนๆเช่าพระ อ่าเก็บได้เนี่ยก็เก็บอย่างละสองเหรียญนะเพื่อนๆเพื่อนเราเนี่ยยามว่างนะครับอ่า เราก็นำพระเนี่ยมานั่งส่องนะเพลินดีนะครับนั่งมาเทียบดูตรงนั้นตรงนี้เหมือนกันดูตรงนี้ดีกว่าอ่าประมาณเนี้ย ถ้าเรามีสองเหรียญเนี่ยก็จับอ่ามาเทียบดูกันนะครับว่าดูจุดไหนได้บ้างนะครับเห็นไหมดวงตาท่านเนี่ยเห็นไหมครับลึกคมชัดนะครับเห็นไหมเพื่อนๆถึงมีค่าฝุ่นค่าอะไรเนี่ยเราได้รับรู้ได้ถึงความลึกลงไปนะครับเห็นไหม อ่าของดวงตาท่านนะทั้งสองด้านเลยนะครับ โอเคเลยนะแบบนี้เห็นไหมครับ อ่า จุดที่สามารถไปเนี่ยเพื่อนๆค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียเวลากันนะอ่ะ กี่จุดแล้วเพื่อนๆอ่ะจุดแรกอ่ะทวนทวนน้อยก็ได้นะครับจุดแรกเพื่อนๆดูอ่าตรงผิวเหรียญนะครับว่าให้มีเสี้ยนคึกเลยอ่าเนี่ยทั้งสองเหรียญเนี่ยมีเหมือนกันเห็นไหมจุดที่สองเนี่ยเพื่อนๆดูบริเวณตรงด้านปีกซ้ายบนนะครับ อ่าตรงตรงเนี้ยให้มีเส้นทะลุขึ้นไปนะครับเราตรงเนี้ยไม่เห็นนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องลงกล้องนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นเสี้ยนทะลุนะ อ่าตรงนี้ค่าฝุ่นปิดหน่อยนะขออภัยนะครับ อ่าแต่ก็ใช้เหรียญนี้ในการดูได้นะเบื้องต้นนะเพื่อนๆแต่ว่าแท้ทั้งคู่นะแท้ทั้งคู่อันนี้อ่าค่อนข้างผิวหิ้งๆเลยนะครับอันนี้สะอาดสะอาดหน่อยนะ อ่า จุดหนึ่งอ่าจุดสองจุดสามดวงตานะครับอ่าจุดที่สี่เนี่ยเพื่อนๆพลิกด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะมีเสี้ยนปรากฏเช่นกันนะครับอ่าเพื่อนๆดูนะอ่าเหรียญเนี้ย อ่าเขาผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับค่อนข้างอ่าสึกไปนิดนึงอ่า แต่เดี๋ยวเราไปลงกันนะว่าจะมีเส้นเสี้ยนตามผิวเหรียญนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ชัดเจนครับ คือเราดูเส้นเสี้ยนทางหน้าและหลังเนี่ยก็จะเป็นสองจุดตายแล้วนะครับอ่าอ่าเป็นจุดที่สี่ครับเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะอ่าตามผิวเหรียญนะโดยรวมเลยเพื่อนๆส่องให้มีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับคือวิ่งตามผิวเหรียญนะ อ่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าสำหรับจุดที่สี่นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆคึกเลยนะเห็นไหมอันนี้เส้นเสี้ยนนะครับเห็นไหมครับอ่าเพื่อนๆดูคำว่าหลวงนะครับเห็นไหมจะมีคล้ายๆเส้นอะไรวิ่งลากลากยาวลงมานะครับ อ่าแบบนี้โอเคแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับจะคล้ายๆริ้วริ้วริ้วลงมาเนี่ย ฟิวฟิวฟิวนะครับเห็นไหม อ่าตรงบริเวณอ่าคำว่าหลวงอ่ะชัดเจนนะครับว่ามีคล้ายๆเส้นลงมานะเพื่อนๆ อ่าเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับถ้าขึ้นนี่โอกาสแถสูงมากนะครับเพราะว่าอ่าเราต้องส่องถึงเห็นเหมือนปีกกระแสเห็นไหมจะ เห็นว่าขึ้นมาเล็กน้อยเห็นไหมครับอ่าเป็นเส้นแผ่วเบาฟิวฟิวฟิวลงมาแต่เรารับรู้ถึงความลึกคมชัดนะครับอ่าเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะเพื่อนๆจุดที่สี่ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราดูอีกเหรียญนะเหรียญนี้ค่อนข้างใช้มานะครับ อ่า เห็นไหม ถึงจะใช้มาเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูคำว่าหลวงเหมือนกันนะครับเห็นไหมเพื่อนเพื่อนจะรับรู้ถึงว่ามีอะไรนูนๆมานิดนึงเพราะว่าเหรียญเนี่ยเขาใช้มานะอ่าก็เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคำว่าหลวงเห็นไหมแทงขึ้นไปนะอ่าเดี๋ยวเราลองเทียบดูนะครับว่าเส้นเสี้ยนตั้งแต่สระอูลงมาถึงล้อหัวลอลิงเนี่ยเหมือนกันไหมครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยถ้าคนแบบไม่ได้ดูของแท้แบบนี้มานะครับอาจจะไม่รู้นะว่าอ่าแบบนี้คือเส้นเสี้ยนนะอ่าเดี๋ยวเห็นไหมครับตรงสระอูลากยาวมาตรงหัวลอลิงนะครับอ่าสระอูลากยาวมาตรงหัวลอลิงนะอ่าแบบนี้นะครับอ่าคือจุดดูนะ เห็นไหมครับเราจะพบนะว่า ค่อนข้างนูนมานิดๆเห็นไหมครับอ่าเพราะเหรียญเนี้ยที่เห็นไม่เด่นชัดเท่าอีกเหรียญหนึ่งเพราะว่าเหรียญเนี้ยใช้มานิดๆนะครับเพื่อนๆอ่าคืออ่าเฟดมานิดนึงเนี่ยเห็นไหมพอด้านหลังเนี่ยสึกนิดๆแล้วอ่าแต่เหรียญเนี่ยคือผิวหิ้งนะครับคือไม่ได้เกิดการสึกนะที่ด้านหน้านี่มีคราบอะไรเนี่ยเพราะว่านอนหิ้งมานะครับแบบนี้อ่าเพื่อนๆดูนะครับสระอูนะสระอูเห็นไหม เห็นไหมครับสระอูลากมาหัวลอลิงเห็นไหมครับอ่า เป็นเส้นเดียวกันนะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพระบอกเดียวกันเนี่ย เส้นเสี้ยนเขาจะขึ้นจุดเดียวตำแหน่งเดียวกันนะอ่าเราก็พิจารณาด้วยตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆสระอูมาทั้งหัวลอลิงนะครับอ่า บล็อกสระอูมาทั้งหัวลอลิงอ่าล้อเล่นนะเพื่อนๆอ่าก็ดูตรงนี้เป็นจุดที่สี่นะครับอ่าสระอูมาทั้งหัวลอลิงนะครับหรือถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ดูทั่วเหรียญเลยนะอ่าถ้ามีเส้นเสี้ยนขึ้นเนี่ยก็ โอกาสแถสูงแล้วนะครับแล้วก็พิจารณาจุดอื่นประกอบกันเห็นไหมสระอูมาทั้งหัวลอลิงนะครับเห็นไหมครับ อ่าจะขึ้นเส้นเสี้ยนเล็กๆนะครับบางเบานะเพราะว่าเหรียญแท้เนี่ยเหรียญจริงเนี่ยเขาก็บางเบาแล้วนะครับที่ยังไม่สึกเนี่ยก็บางเบาเพราะเหรียญนี้ใช้มาน้อยก็อ่ะแต่มีขึ้นเห็นไหมครับ เพื่อนๆลองเทียบดูนะครับอ่าสระอูมาทั้งหัวลอลิงเห็นไหม อ่าโอเคนะครับแบบนี้แท้เลยนะอ่า จุดที่สี่ผ่านไปนะครับ จุดที่ห้าครับดูบริเวณงองูนะครับว่าคำว่าหนองนะหนองเนี่ยงองูเนี่ยจะแตกนะครับคือ มีเส้นแกะพาดของงองูนะครับอ่าแตกลงมา จึ๊กหนึ่งเห็นไหมอ่าโอเคเลยนะแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมงองูจึ๊กลากลงมา อ่า ดูเหรียญนะครับ อ่างองูนะครับเห็นไหม ลากลงมานะครับอ่าเหรียญนี้ค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับเพราะเป็น พระผิวหิ้งไม่ได้ผ่านการใช้นะครับอ่าอีกเหรียญหนึ่งก็ผ่านการใช้ด้านหลังมาเล็กน้อยนะครับ อ่าเห็นไหมสระอู ไม่ใช่สระอูเพื่อนๆขออภัยนะครับงองูอ่างองูนะครับมีเส้นแตกนะเกิดจากการแกะพลาดนะครับอ่าแกะผิดพลาดปึ๊บแทงเห็นไหมเป็นเส้นแตก อ่าแบบนี้นะครับก็เป็นจุดดูได้แต่เพื่อนๆก็ดูให้อันนี้ลึกคมชัดดีนะครับโอกาสแท้ก็จะสูงตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วไฮไลท์นะครับพิเศษเนี่ยเพื่อนๆก็ดูพื้นผิวเหรียญนะครับว่าให้เรียบตึงชัดนะครับมีคราบสนิมเขียวเห็นไหม อ่าดูธรรมชาตินะครับจุดสุดท้ายนะครับคือจุดใส่ไข่เข้าไปนะจุดพิเศษนะครับเพื่อนๆอ่าดูพวกธรรมชาติผิวเหรียญนะครับว่าเขามี ฝุ่นมีอะไรไหมอ่ามีคราบสนิมแบบนี้ไหมถ้ามีสนิมแบบนี้ก็ดูง่ายนะครับเพื่อนๆดูง่ายนะ อ่าแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นพระแท้สวยๆนะครับเอามา บอก จุดจ่ายตังกันนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหนองตาสามนะครับปี สิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็เป็นเหรียญดีน่าใช้ของเมืองสุพรรณบุรีนะครับอ่าโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อยากมาศึกษาร่วมกันกับเพื่อนๆนะถ้าใครมีจุดดูจุดอื่นก็คอมเมนต์บอกมาได้ครับใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ก็คอมเมนต์มานะเพื่อนๆเอาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ